สวัสดีทุกท่านครับ ในคลิปที่แล้วผมบอกไปนะครับว่าการใช้ AI Pro นะครับที่จะทำให้ได้ Gemini Pro แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ต่างๆ มากมายนี่ทำยังไงนะครับ คลิปนี้มาบอกนะครับวิธีการเพิ่มลูกข่ายเข้ามานะครับให้เข้ามาอยู่ในเมลครอบครัวของเรานะครับ จะทำให้เพื่อนๆเราเนี่ยที่อยู่ในเมลครอบครัวเดียวกันนี่อีก 5 เมลได้ใช้ AI Pro ฟรีเหมือนกันนะครับอย่างเช่นการสร้างวิดีโอใน Gemini นี่ปกติทำได้ 3 คลิปเนาะ ต่อ 1 เมลนะครับ ถ้าเราเพิ่มเข้ามาอีก 5 นะครับ ก็จะเป็น 6 เมล 6 38 สร้างได้ 18 คลิปนะครับ แค่ใน Gemini นะครับ ไม่รวมใน Flow ไม่รวมใน Vid นะครับทำยังไงมาดูวิธีการทำกันเลยครับ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เวลาเราเพิ่มสมาชิกเข้ามาในครอบครัวของเรานะครับ อันนี้จะเป็นเมลที่เพิ่มเข้ามานะครับ สมาชิกนะครับ สมาชิก เราก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้เขาเลือกสิทธิ์นะครับ ว่าให้เขาจะใช้อะไรให้แชร์กันในครอบครัวได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค มาดูวิธีการทำกันเลยอันดับแรกให้เรามาที่หน้า Google ธรรมดานะครับ แล้วก็มาที่มุมขวาบนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเลือกจัดการบัญชี Google นะครับ เนี่ยครับ จากนั้นก็มาที่ผู้คนและการแชร์ด้านซ้ายมือนะครับ นี่ตัวนี้จะสามารถเพิ่มเมลของคนอื่นๆ ในครอบครัวเราเข้ามาได้ด้วยนะครับ เราก็จะเจอคำว่าครอบครัวของคุณนะครับ เราก็เริ่มต้นใช้งานนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยสร้างกลุ่มเลยนะครับ ก็กดสร้างกลุ่มครอบครัวเข้ามาครับ แล้วก็พร้อมจะเป็นอันนี้ก็กดยืนยันนะครับ นี่ครับ เราก็ไปเพิ่มเมลของลูกข่ายหรือว่าครอบครัวของเราเข้ามาได้ครับ ต้องเป็นเมลที่เป็น Gmail นะครับ เอาเมล ขององค์กรไม่ได้นะครับ ปึ้งกดส่งไปครับ นี่ครับกำลังส่งไปแล้ว จากนั้นก็เอาเมล ที่เราจะเพิ่มครอบครัวนะครับ ให้เขากดรับนั่นเองนะครับ แล้วก็ เปิดในจดหมายในโทรศัพท์ก็ได้ในคอมก็ได้นะครับ เปิดใน Gmail นะครับ ก็จะเห็นเมลเด้งขึ้นมานะครับ นี่ครับมีมาว่าเข้าร่วมครอบครัวไหม นะครับ เราก็มากด นี่ครับมีเมลขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตอบรับคำเชิญ นี่ครับเรียบร้อย เริ่มต้นใช้งาน เข้าร่วมครอบครัวตรงนี้นะครับ ปึ้งนะครับ เรียบร้อยไปดูครอบครัวได้ นี่ครับแค่นี้ก็เข้ามาเป็นสมาชิกแล้วนะครับ ตัวเมลต้นทาง ก็จะเห็นเหมือนกันนะครับนี่ครับมีสมาชิกเข้ามา1ท่านนะครับนี่ครับแล้วเราก็ไปเพิ่มอีก4ท่านได้นะครับ อันนี้จะยังใช้ AI Pro ไม่ได้นะครับ เมื่อเราเพิ่มเขาเข้ามาครบๆแล้วนะครับเราจะต้อง มาดูสิทธิ์ที่แชร์ด้วยนะครับอย่าลืมตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นปฏิทินอันนี้เป็นคลิปนะครับ เราต้องมาดูบริการอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ไปเลือกเอานะครับสมมุติมีแพ็กเกจครอบครัวก็แชร์ตรงนี้ไปเลย ในที่นี้ผมจะแชร์ตัวนี้ครับ Google One นะครับเพื่อให้ใช้ Gemini Pro ได้นั่นเองนะครับ นี่ครับเขาก็จะขึ้นมา เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับการเป็นสมาชิก Google One แล้วก็กดแชร์ จากนั้นเราก็กดคำว่า แชร์ Google One กับครอบครัวตรงนี้ครับกดเปิดตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อย ลอง reload ดูนะครับ จะเห็นว่า Google One นะครับถูกแชร์ไปกับครอบครัวนี้แล้วนะครับเรียบร้อยนี่คือการแชร์กับครอบครัวเนาะโอเคครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ